ครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำเรื่องของการ overlay นะครับ การ overlay หมายถึงการเอาภาพมาซ้อนภาพนะครับ ตัวนี้มันที่เอาเอาตัวหลักๆเลยก็คือการทำ Genesis Light ก็คือเอา Genesis Light คือการวาด วาดภาพลงบนแผนที่นะครับ วาด อ่า เราสามารถเดี๋ยวนะฮะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองย่อดู อันนี้ก็เป็นสาธิตนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ คราวนี้เนี่ย ตัวอย่างของการ overlay ก็คือการที่เรือเราวิ่งอยู่นะครับ แต่เราสามารถเนี่ยนะ overlay เราไปเปิดนะครับ มันสามารถเอาภาพอากาศ Structure Radar หรือ Heat Map ก็ได้นะครับ เอานี้เอาเราเรื่องของ Structure ก่อนแล้วกัน ผม Structure หมายความว่าอะไร เราจะเอาภาพเนี่ยฮะ ภาพ Structure ตัวเนี้ย ไปซ้อนลงบนแผนที่นะครับ แล้วพอมันซ้อนลงบนแผนที่ไปแล้วเนี่ย หมายถึงว่าแผนที่ของเราจะเห็นหิน เห็นกอง เห็นปะการัง เห็นอะไรที่วางอยู่บนนั้น ซึ่งในแผนที่ปกติมันทำไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ตึ๊บ อ่า เดี๋ยวผมไปในชาร์ตก่อน ปุ๊บ ตอนเนี้ยมันก็เป็นซาเดอร์ปกติ ให้เป็น จี พี เอส ปกตินะครับ ผมใส่ Overlay Struct แล้ว เดี๋ยวลองขยายดูนะครับ อ่า ต้องเอา cursor ออกก่อน ขยายที่ตัวเรือ เนี่ยฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะถูกวาดแผนที่นะครับ ลงไป มันจะถูกวาดหินเนี่ยครับ มันจะมีหิน มีปะการัง มีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัตถุใต้น้ำอ่ะ ถูกวาดลงไปบนแผนที่ ซึ่งมันไม่เคยทำมาได้มาก่อนใน จี พี เอส ทั่วไปเลย ก็คือถ้าเราวาดไปเรื่อยๆเนี่ย แผนที่ของเรา แล้วมันจะสามารถทำการบันทึกไว้ได้ แปลว่าอะไร แปลว่าแผนที่ของเรา เราจะรู้เลยว่าตรงไหนเป็นหิน เป็นหลุม เป็นก้อนปะการัง เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนผิวดินตรงนั้นๆนะฮะ ที่เป็นวัตถุคงที่ซากเรืออะไรต่างๆ มันก็จะขึ้นเป็นซากเรือเป็นอะไรให้เราเห็นเลย นี่คือความความเทคโนโลยีที่ทำออกมาได้ดีมากนะฮะ แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งเพราะว่าแผนที่ตัวเนี้ยมันสามารถใช้ภาพถ่ายทางอากาศได้ มันเป็นแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ แต่ว่าเราไป overlay เรดาร์เข้าไปสำหรับคนที่มีจอเรดาร์เห็นไหมครับ พอเรา overlay เรดาร์เข้าไปเนี่ย มันจะจับภูเขาจับขอบประเทศจับแผ่นดินจับอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวเรดาร์เนี่ยจะถูกซ้อนเข้าไปบนแผนที่จะทำให้ภาพแผนที่สมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเห็นวัตถุกีดขวางทางน้ำอย่างเช่นมีเรือวิ่งสัญจรอะไรเงี้ยเราก็จะรู้เลยแล้วก็มันอยู่บนแผนที่เลย อันนี้คือเทคโนโลยีที่ล้ำมากนะครับ การ overlay บน จี พี เอส เอาเรดาร์มา overlay จี พี เอส เทคโนโลยีนี้มันมีมานานแล้วในหลาย ๆ แบรนด์ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้เอามาลงในกับรุ่นราคาไม่กี่หมื่นบาทอย่างนี้ แล้วก็จัดเต็มมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือราคาสินค้าไม่แรงแต่ option เกินตัวนะฮะ อันนี้ที่เราพูดถึงคือราคาไม่แรงแต่ option เกินตัว อันนี้คือการ overlay นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูเทคโนโลยี Active Target พอดี สาม ดี Sonar เนี่ยมันไม่มี Simulator ต้องเดี๋ยวค่อยไปลองภาพจริงกัน ตัวนี้เป็นนวัตกรรม Active Target นะครับ นี่ฮะ Active Target ภาพมันจะเหมือนภาพเอ็กซเรย์นะครับ ภาพมันจะเหมือนภาพเอ็กซเรย์เดี๋ยวลดแสงนิดนึงก่อน แสงมันสว่างเกินปึ๊บ โอเค นะฮะ ดูสังเกตนะครับ นี่ฮะ การเคลื่อนไหวของปลาเห็นไหมครับ เนี่ยอะไรปึ๊บ ขึ้นไปแล้วเห็นไหมครับ อ่า อันนี้การเคลื่อนไหวของปลานะฮะ อันนี้เขาเรียก Active Target นะครับผม อ่า มันจะคนละตัวกับ Light Sizing นะครับ อ่า ภาพจะจับด้วยความถี่ละเอียดสูงนะครับ มันสามารถจับรูปแบบ down scan ก็คือแนวดิ่ง แล้วก็ forward scan ด้านหน้าได้ เหมือนเหมือนกับโซน่า แต่ความที่มันจะเกิดการเรียลไทม์เห็นไหมครับ เห็นภาพนี้ไหม ครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรเล็กๆที่นี่ดู ดูสังเกตการเคลื่อนไหวของฝูงปลาทางด้านนี้นะครับ เนี่ยปลายปลายไขควงนะครับอ่า เห็นไหมครับ มันจะมันจะมีการเคลื่อนไหวของฝูงปลาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมาละเห็นไหมครับปึ๊บเห็นไหมมันสามารถสแกนการเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ได้เลย เหมือนภาพอัลตราซาวด์นะครับ เหมือนภาพอัลตราซาวด์แบบสี่มิติละเอียดสูงนะครับ นะฮะ การเคลื่อนไหวของฝูงปลา นะครับผม สามารถจับ ได้ละเอียดเขาเรียก Active Target นะครับ อ่า ลักษณะคล้ายๆคลื่นความร้อนแต่เป็นคลื่นอัลตราโซนิกยิงออกไปนะฮะ อันนี้น่าสนใจนะครับ Active Target นะครับ สังเกตการเคลื่อนไหวของปลาเห็นไหมครับเนี่ยการเคลื่อนไหว ตึ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ การเคลื่อนไหวปึ๊บขึ้นไปแล้วเห็นไหมครับนะ เราจะเห็นการเคลื่อนไหวอย่างนี้เลยนะครับ คือเหยื่อลงไปอยู่บนปากปลาแล้วปลาฮุบเหยื่อแล้วสามารถเห็นการการขึ้นของปลาไปได้เลย อันนี้เจ๋งนะครับ เขาเรียก Active Target นะครับผมในแบรนด์ Lowrance นะครับ เดี๋ยวก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ครับครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของ การใช้หัว Light Size นะครับนะ เราดูลักษณะจะเห็นปลาเห็นไหมครับ ตอนนี้จะเป็นปลาเห็นไหมครับ จับเคลื่อนเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์เห็นไหมครับ ปลาขึ้นไปหน้าน้ำเห็นไหม จะขึ้นไปเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ อันนี้ปลามีการเคลื่อนไหวขึ้น เห็นไหมครับ เนี่ยมีการเคลื่อนไหวเป็นเงาภาพอย่างนี้เลย เนี่ยจับเป็นปลาหน้าหน้าดินเห็นไหมครับ พอปลามีการเคลื่อนไหวก็จะเลื่อนขึ้นอย่างนั้นเลย นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ Light Sizing นะครับ ใช้กับหัว Light Size นะครับ ครับ ก็จะรีวิวนะครับ LOWRANCE Elite เอฟ เอส นะครับ ตัวใหม่นะครับ เป็น LOWRANCE Elite เอฟ เอส นะครับ Full Network ก็คือสามารถเชื่อมระหว่างจอต่อจอ จะไปค่ายของทาง Simrad ก็ได้นะฮะ หรือว่า Lowrance ต่อ Lowrance ด้วยระบบ Network เขาจะเชื่อมด้วย Network สามารถ control ผ่านแท็บเล็ต โทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ได้นะฮะ ตัวนี้ Combat White Active ก็คือเกี่ยวกับเรื่องภาพ Active ที่ที่สวยใสขึ้นมา แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นอ่า Active Teen วัน แล้วก็ Fish Level ก็เป็นนวัตกรรมของปีที่แล้วที่ทำออกมานะฮะ Fish Level เนี่ยก็คือจะเห็นเงาภาพเนี่ยลักษณะภาพจะคล้ายๆอย่างนี้ Fish Level หรืออันนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูใน Simrad ก็ได้ Simrad ก็น่าจะมี ฟังก์ชัน Fish Level เหมือนกัน ลองดูดาวสแกนเนี่ยฮะ Fish Level มันก็จะประมาณนี้ เนี่ยภาพภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ Fish Level มันจะเน็ตเน็ตคมคมแล้วก็ใสๆนะฮะ อันนี้คือนวัตกรรม Fish Level เห็นเงาภาพนะครับ เนี่ย อันนี้เราดู side scan เนี่ย Fish Level เห็นไหมฮะ จะเห็นขอบเงาของหินโขดหินที่อยู่ด้านข้าง นี่เป็นลักษณะหินวางอยู่บนหน้าดิน อันนี้คือลักษณะของ Fish Level โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวเรื่อง จี พี เอส ก่อนนะครับ จี พี เอส ก็เนี่ยนะหน้าแผนที่เอามาดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ผมใส่แผนที่ของตัว อ่า N N บวกนะครับ เป็น C-MAP N บวกนะครับ เป็นเวอร์ชันละเอียดของทางบริษัท C-MAP C-MAP ก็คืออยู่ในเครือ Navigo นะฮะ อยู่ในกลุ่มของ Lowrance Simrad พวกนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูกัน อันนี้ที่เห็นชัดเลยคือรายละเอียดยิบย่อยเพิ่มขึ้นมาเยอะนะฮะ อย่างชื่อเนี่ยภาษาไทย เกาะเนี่ยจะมีชื่อทุกเกาะเลย ตอนนี้เพิ่มเข้ามาเยอะมาก detail ของชื่อเกาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวเดินเรือ แนวท่อเคเบิลใต้น้ำอะไรต่างๆ หินสำคัญมีชื่อหมดนะครับ ไอ้เม็ดแดงๆพวกเนี้ยหินสำคัญมีชื่อหมด สิ่งกีดขวางทางน้ำเนี่ยนะพอเราเอาไปจิ้มมันจะบอกเลยว่าอะไร เนี่ยลักษณะไอ้หินสำคัญพวกเนี้ยหิน หิน หินมีชื่อจะมีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองดู แล้วก็มีอันนึงก็จะมีตัวนี้ลักษณะเนี่ยบอกว่าเรืออับปางก็คือเรือที่จม เรือที่จมขวางอยู่ในบริเวณพื้นที่ อ่า ทุ่นไฟปากล่องนะฮะ ทุ่นไฟปากล่อง ตัวนี้ถ้าจะเอาแบบชัดๆเลยต้องไปดูแถวหน้าพวกอุตสาหกรรมทางชลบุรีอย่างเงี้ยน่าจะเยอะ แนวเดินเรือสินค้าเดินอะไรเงี้ยเนี่ยฮะจิบจับเลย ทางหน้าชลบุรีเนี่ย พัทยานะ ระยองแถวชลบุรีระยองเนี่ย อันนี้น่าจะเยอะ รายละเอียดยิบยับเลยฮะ เนี่ยดูฮะ แนวเดินเรือจุดถึงสมอหลักแก๊สอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นขึ้นมาฮะ แนวหลักแก๊สแนวอะไรเงี้ย สันฉลาม หินฉลาม อันนี้ก็เป็นสิ่งกีดขวางทางน้ำ อ่า อีกอันหนึ่งก็คือที่เห็นว่าเจ๋งเลยนะครับ อ่า อย่างกรณีผมจะหาสถานีวัดน้ำหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำในบริเวณอย่างเช่นหน้าสุราษฎร์เนี่ย ผมจิ้มกากบาทเข้าไปปั๊บ แล้วผมก็เข้าไปในหัวข้อ ข้อมูลแผนที่นะฮะปั๊บเนี่ยก็จะบอกเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับในบริเวณนั้นๆรายละเอียดแผนที่ตรงบริเวณนั้น นะฮะ อย่างกรณีอ่านี่นะฮะผมอยู่ตำแหน่งของจังหวัดสุราษฎร์นะครับอำเภอดอนสักสุราษฎร์เนี่ยผมมาค้นหานะครับปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นเลยครับว่าเราอยากได้อะไรอย่างเช่นค้นหาจุดหมายของเราเส้นทางของเราพิกัดหรือเรือหรืออะไรก็แล้วแต่คราวนี้มันจะมาดูในรายการแผนที่ตัวนี้เห็นไหมฮะมันจะขึ้นมาเลยว่าสิ่งกีดขวางทางน้ำมีอะไรบ้างเราจะไปหาอะไรมีเรืออับปางมีซากเรือมีอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะบอกอยู่ในนี้เลยนะฮะ อ่าเนี่ยมันจะถูกบันทึกลงไปฮะฐานใกล้ชายฝั่งติดกีดขวางทางน้ำ ก็จะเป็นพวกปะการังหรือว่าเป็นหินเป็นหินสำคัญอะไรเงี้ยแต่ที่มันเจ๋งคือหนึ่งในนั้นคือมันจะมีนี่ฮะเกาะปาบก็คือพอเราจิ้มเข้าไปมันจะขึ้นสถานีวัดน้ำพื้นที่เลย มันจะคำนวณโดยสถานีวัดน้ำพื้นที่นั้นเลยนะครับเหมือนสมมติว่าคุณอยู่สงขลาก็ไปจิ้มไปในข้อมูลปุ๊บก็ไปหาสถานีวัดน้ำสงขลาอยู่จังหวัดไหนก็หาสถานีวัดน้ำของตัวเองได้เลยมันจะบอกเวลาน้ำขึ้นน้ำลงสูงสุดอันนี้มีผลต่อการตกปลามากๆนะฮะหัวน้ำขึ้นน้ำลงนะครับผม อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการยิงดาวก็คือยิงดาวสมมติว่าผมจะต้องการไป นะยกตัวอย่างเช่นผมจะไปสมุยอย่างเงี้ยผมจิ้มกากบาทไปก็กดไปยังกากบาทมันจะทำทำเส้นนำทางให้ อ่าเป็นเส้นยิงดาวให้เนี่ยอันนี้คือเส้นถ้าไม่เอาเราก็ยกเลิกนะครับอ่าลบกากบาทออกก่อน แล้วก็ การเดินเรือแล้วก็ยกเลิกปุ๊บก็ออกละคราวนี้เนี่ย ผมจะต้องการตีเส้นนะครับ ตีเส้น เลือกคำว่าใหม่นะครับแล้วก็เลือกคำว่าเส้นทางใหม่ เส้นทางใหม่ปุ๊บผมก็ตีเริ่มตีเส้นละเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามอันนี้ตีเส้นแนวนะครับหรือเส้นแข็ง นะอันนี้เอาไว้เวลาเราสมมติว่าเรา จะทำเส้นหักหลบมุมเขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราตีเส้นตีกรอบตีล้อมได้เสร็จแล้วเราก็บันทึก ปั๊บอ่าแล้วก็ตั้งชื่อแล้วก็ enter เส้นตัวนี้จะถูกบันทึกไว้แล้วเราก็จะตีเส้นใหม่ได้เลย ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบลบออกได้นะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยเรามาจิ้มที่เส้นเนี่ยเรามาจิ้มที่เส้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะอ่าเส้นทางรูทเนี่ยแล้วก็มาลบเลย แล้วก็ล้างออกไปก็ได้ลบออกจากหน้าจอหรือจะเข้าไปลบในรายการก็ได้อันนี้แล้วก็ สามเส้นเกลียวน้ำนะครับเส้นเกลียวน้ำก็คือกดปุ่มตัวนี้ ปั๊บอ่าเส้นเกลียวน้ำแล้วก็มาที่จุดทางแล้วก็มาที่ร่องรอย อ่าคราวนี้เราก็เลือกเส้นทางใหม่แล้วก็จะเอาสีไหนเราจะเลือกเก็บสีไหนก็ได้เส้นเกลียวน้ำคือเส้นติดตามเรือนะฮะเวลาเรือเราเดินไปแล้วเวลาเราเข้าล่องไปแล้วเรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะเก็บสีไหนก็ได้หรือจะลบสีไหนทิ้งก็ได้สามารถเปลี่ยนสีได้ทำเป็นรายการที่หนึ่ง สอง สาม สี่มา อ่าเนี่ยมันจะอยู่ในรายการเส้นเกลียวน้ำนะครับเส้นทางเส้นทางก็คือเส้นที่ยิงดาวเมื่อกี้มันจะอยู่มาถูกอยู่ในรายการนะครับเส้นที่ตีเขาเรียกตีเส้นแนวหรือบางศัพท์เขาเรียกตีเส้นแข็ง อ่าแล้วก็จุดทางก็คือตำแหน่ง mark นั่นเองนะฮะ เรามันจะขึ้นเป็นรายการมาเลยถ้าเรานั้นถ้าเรามีการใส่เข้าไป นะฮะ อันนี้แค่รายละเอียดเบื้องต้นนะฮะ แล้วก็ คราวนี้เรามาเริ่มดูกันว่าในรายละเอียดของแผนที่ของเวอร์ชันเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่การเปิดภาพซ้อนนะครับ อ่า Genesis ไลฟ์สดก็คือการวาดวาดภาพวาดภาพลายลายดอนด้วยตัวเอง อันนี้เราต้องมาเปิด ถ้าเรามาเปิดปุ๊บมันก็จะมันก็จะ มันจะเกิดเส้นวาดตัวเองนะฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้ภาพถ่ายภาพซ้อนนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปปุ๊บภาพถ่ายภาพซ้อนเนี่ยเหมือนกับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมเห็นไหมเราจะเห็นแผ่นดินเป็นภูเขา อันนี้เจ๋งตรงนี้ เดี๋ยวเอาไปให้ดู เห็นไหมเรามาดูภาคอ่าวไทยมันจะไม่ค่อยมีภูเขาใต้น้ำเดี๋ยวผมจะให้ดูอันดามัน อันนี้ฝั่งอันดามันนะฮะ สิ่งที่นักตกปลาน้ำลึกต้องการคือภูเขาใต้น้ำ นี่ฮะ คุณจะรู้เลยว่าอ่าโอเค อย่างกรณีผมอยากรู้ว่าบริเวณเนี้ยตรงไหนเป็นสันเขาเห็นไหมครับ เหลี่ยมเขาสันเขาเห็นไหมร่องรอยตัดของแนวดอนเห็นไหมฮะพอเราขยายเข้าไปเนี่ยมันจะมีเส้นวาดแนวดอนให้เราที่อยู่บนขอบสันเขาเห็นไหมครับร่องน้ำลึกเห็นไหมอันนี้แม่นนะครับ เป็นแผนที่ที่สำรวจมาแม่นนะฮะค่อนข้างวางใจได้ อันนี้บริษัทซีแม็กก็เป็นบริษัทระดับโลกที่ขายขายลิขสิทธิ์แผนที่ให้หลาย ๆ แบรนด์ดังในประเทศเราก็มีพอสมควรนะฮะ ในเป็นเอาไม่ใช่ในประเทศเราในโลกเราแล้วก็แต่ละบริษัทที่ซื้อลิขสิทธิ์ของ ซีแม็ก ไปก็เอาไป เอาไป cover กับแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ขายให้กับนักเล่นเรือนะฮะ อันนี้ผมจะ เปิดภาพอันนี้ภูเขาใต้น้ำให้ดูละในหินสำคัญ จิ้มเข้าไปมันก็จะมีชื่อหินเนี่ย อันนี้ ค่อนข้างละเอียดนะครับแผนที่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะละเอียดและแม่นยำด้วยน่าสนใจทีเดียวนะฮะ ผมคิดว่ากลุ่มของคนที่เคยใช้ Lowrance SIMRAD แล้วก็ไม่มีแผนที่เนี่ยคงจะสอบถามเข้ามาพอสมควรเรื่องเกี่ยวกับแผนที่ตัวนี้นะฮะ ทาง Southern Maritech มีจำหน่ายนะครับเป็นแผนที่ C-MAP N บวกนะฮะละเอียดมากนะครับผม คราวนี้เนี่ย มันจะมีอะไร สาม ดี สาม ดี เราใส่ สาม ดี เข้าไปก็สามารถปรับ ปรับเขาเรียกมุมมอง สาม ดี นะฮะมุมมอง สาม ดี ฮะปรับ อืมฮะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นมุมมอง สาม ดี นะ ฮะปรับเป็นมุมมองที่ มุมมององศา สาม ดี ผมไม่ค่อยใช้ตาลายนะฮะ ปิด สาม ดี ไปก่อนปึ๊บ อันเนี้ยอันนี้ฮะนี่เป็นพวกเกี่ยวกับภาพ ครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะแนวหลักแก๊สนะครับเส้นแนวท่อนะแนวหลักแก๊สนะฮะ อันนี้เป็นแนวหลักแก๊สนะครับหลักมีครบทุกหลักเลยนะฮะเส้นแนวท่อนะฮะ โอเค อันนี้เราไปดูน้ำจืดอันนี้เขื่อนรัชประภาโดยประมาณการนะฮะเนี่ยเขื่อนนี่คือรูปเขื่อนน้ำจืด อ่าคราวนี้เราไปดูแถวเมืองกาญนะครับนิยมกันทางเมืองกาญจนบุรีเนี่ยฮะ ศรีสวัสดิ์ก็คือเขื่อนอ่า เนี่ย อันนี้เขื่อนที่กาญจนบุรี อ่า อันนี้เป็นน่าจะเป็นเขาแหลม เนี่ย เขื่อนเขาแหลม โอเคนะครับ อันนี้ก็เขื่อนแถวเมืองกาญนะฮะ นี่คลองมีตลอดนะฮะ คลองมีตลอดแนวเลย คลองปากล่องแถว เดี๋ยวจะไปดูแถวราชบุรีแถว แม่กลอง ถือว่าละเอียดนะครับ เขื่อนภูมิพลมีไหม ต้องดู อ่าเดี๋ยวดูปากน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก่อน ว่าประมาณไหน อ่าก็จะเป็นเส้นแนวคลองเข้าไปเนี่ย ขึ้นไปนะฮะอันนี้เป็นเส้นแนว อันนี้จะเป็นเส้นแนวคลองนะฮะคลองอ๋อเห็นหลังคาบ้านเรือนเลย <laughs> อย่างแจ่ม อันนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมเลยนะฮะเห็นเป็นหลังคาบ้านเลยนะครับเนี่ย อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นเห็นหลังคาบ้านอันนี้ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กรุงเทพมหานครนะฮะ แจ่มนะครับ อ่าอันนี้ถือว่าเจ๋ง ครับ โอเคอันนี้เป็น แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็การทำ Genesis ไลฟ์สดเดี๋ยวจะต้องไปสาธิตภาพจริงให้ดูนะฮะ หลังจากตอนนั้นนะครับ ครับก็มันจะมีตัวเสริมขึ้นมาอีกก็คือเกี่ยวกับ raster นะครับเดี๋ยวผมลองปรับดู raster ก็จะทำให้ภาพเป็นลักษณะนี้ออกนวลๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะโครงสร้างแบบนี้เขาเรียก raster นะภาพมันจะสวยประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยผมจะเพิ่มความโปร่งแสงก็คือสามารถที่จะปรับได้จะเอาความเข้มระดับไหนก็ได้ ใน raster ตัวนี้ อ่าเราสามารถลดได้ นะ เราปรับได้นะฮะอันนี้เราต้องการเข้มมากเข้มน้อยของเกี่ยวกับภาพ จี พี เอส แล้วก็แต่งได้ อันนี้ ผมปิด raster ไปก่อนนะฮะแล้วก็เพิ่มเส้นความละเอียดสูงคืออะไร เส้นความละเอียดสูงก็คือดูสังเกตแนวดอนนะครับ แนวลายเนี่ยแนวลายมันจะมันจะมีช่วงระยะห่างใช่ไหมพอเราเพิ่มเส้นความละเอียดสูงเข้าไปปั๊บ แนวลายมันจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อันนี้เป็นการลดรายละเอียดแผนที่เต็มกลางโอเค ชั้น Genesis Genesis ครับก็เนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะลองเปิดอันนี้ให้ดูอันนี้คือเส้นลายดอนโดยปกติจะประมาณนี้นะฮะ พอเราใส่เส้นความลึกละเอียดสูงเข้าไปปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะเกิดเส้นลายดอนละเอียดขึ้นมาอีกชั้น layer หนึ่งอันนี้จะช่วยในการค้นหาปากหลุมปากหลุมหลุมดอนให้แนวลึกอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะรู้เลยอันนี้เป็นวังวังก็คือหลุมหลุมต่างๆนะฮะเส้นตัดแนวขอบสันเขาแต่ว่าถ้าเราจะชอบเป็นภาพ สาม ดี แล้วก็เลือกเป็น สาม ดี มาหรือจะเอา Genesis มาซ้อนก็ได้ Genesis คือวาดลายดอนคราวนี้เนี่ย ผมเอานี้ออกก่อนปุ๊บผมเปิดเส้น Genesis มันมีตัวนี้เข้ามานวัตกรรมของตัวนี้นะฮะ ตัว Navigo เนี่ยเขาเอา เขาเอาเรื่องของ Genesis อะสำหรับคนที่ทำแผนที่วาดนะครับเอาไปใส่ในเว็บไซต์แล้วก็มันจะถูกลิงก์เป็นสากลคราวนี้พอผมเปิดขั้นตอนของ Genesis อะมันจะเกิดอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู ปึ๊บมันมีคนทำแล้วที่เกาะพะงันนะฮะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูตอนแรกไม่มีเส้น Genesis ใช่ไหมครับเดี๋ยวเนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยเอาผมเอาออกก่อนเอาออกปุ๊บจะไม่มีเส้น Genesis Genesis คือการวาดเส้นด้วยตัวเอง อ่ะเราสังเกตเราไปขยายดูตรงนี้มันก็จะประมาณหนึ่งใช่ไหมพอเราเปิดชั้น Genesis ปุ๊บเข้าไปเห็นไหมมันมีคนไปวิ่งเรือแล้วก็เกิดเส้นความละเอียดสูงขึ้นมานี่ชั้นก็เลยชั้น Genesis โดยวัดจาก sounder ของคนที่เขาใช้เดิมเห็นไหมมันเกิดการวาดขึ้นมาแล้วเห็นไหมแต่ตัว Genesis เนี่ยถ้ามีการทำไปเรื่อยๆนะฮะโดยโดยแบรนด์ Lowrance มันจะมี Lowrance Simrad บี แอนด์ จี พวกเนี้ย มันอยู่ในเครือเดียวกันแล้วมันมีคนทำ Genesis เข้าไปเยอะๆมากๆเนี่ยเส้นเนี่ยจะเต็มไปทั่วโลกเลยซึ่งมันจะเป็นผลดีกับนักใช้เรือทั้งหมดเพราะว่ามันโดยรวมมันจะเกิดเส้นวาดใหม่ขึ้นมาเนี่ยเส้นวาดก่อนจะทำมันจะรายละเอียดน้อยพอมีคนเข้าไปวิ่งแล้วสำรวจด้วย sounder มันเก็บฐานข้อมูลไปเก็บไว้ใน Navigo แล้วเนี่ยมันเป็นส่วนกลางมันมันเหมือนกับทุกคนช่วยกันทำ Genesis เห็นไหมฮะเนี่ยเขามีการไปวาดมาแล้วเห็นไหมฮะที่เกาะพะงันมีคนใช้ไปแล้ว อ่าอันนี้นะครับนี่คือการทำ Genesis แต่ถ้าเรามองว่ารกเราก็เอาออกนะฮะอันนี้โดยประมาณการเกี่ยวกับเรื่องแผนที่การใช้งาน จี พี เอส การยิงดาวเทียมเปิดคลื่นน้ำการตีเส้นแข็งนะครับอันนี้เบื้องต้นนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับผมครับ ครับ Lowrance Elite เอฟ เอส นะครับสามารถสแกนปะการังเทียมขึ้นมานะฮะเป็นรูปโครงสร้างปะการังเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่เป็นสแกนข้างนะครับ เราสามารถ replay ภาพได้นะครับย้อนกลับมาเห็นไหมครับแล้วผมจะ mark ไปที่ปะการังนะ ปึ๊บ แล้วก็เลือกจุดทางใหม่แล้วก็บันทึกได้เลยเนี่ย mark กองแล้วจะเอาเหลี่ยมกองไหนก็ได้ แต่ถ้าเราอ่าไม่เอาเหลี่ยมกองเราบอกว่าเอ้ยเอาหัวกองเนี้ย แล้วเราจะยิงดาวไปหาเราก็ไปที่กากบาทเลย คำสั่งมันจะถูกไปที่ จี พี เอส นะครับเนี่ย นะมันจะยิงดาวไปหากองปะการังที่เราอ่าสั่งเลยครับ เนี่ย ครับผมก็สามารถนะครับได้ โอเคแจ่มครับผม